สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนล พี่น้องมาร่วมโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ
Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.
ผมดื้อนะ ผมมันดื้อจังเลย ผมมันดื้อจังเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ
บรรยากาศใส่บาตรยามเช้านี้พี่น้อง วันนี้อากาศเย็นนะฮะ แต่ก็ดีขึ้นกว่าเมื่อวาน เมื่อวาน 2-3 วันติดต่อกัน โอ้ ปากแข็งหมดพี่น้อง พูดจะไม่ออก อุณหภูมิ 13 องศา 13 ติดติดกัน แล้วก็ 14 วันนี้มา 15 องศา เหมือนจะอุ่นขึ้นมา แต่ว่าหมอกลง ไอ้ตัวหมอกลงเนี่ยเย็นอยู่พี่น้อง โชคดีที่ไม่มีลม ถ้ามีลมเหมือนนะช่วงวันที่ 12-13 องศาวันนั้น โอ้ พี่น้อง หนาวเยือกเลย เหมือนลมพัดพาสายน้ำแข็งนะโปรยปลิวมา โอ้โห เย็นจับใจพี่น้อง แม้แต่ขนาดขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปซื้อข้าวซื้อของนะ มันเหมือนขับรถฝ่าสายน้ำแข็งนะฮะ เย็นนะ เมื่อเช้านี้ก็เย็นเยือกเลยนะครับ พี่น้องที่ได้ดูได้ชมนะคลิปใส่บาตรเช้านี้นะฮะ อย่าลืมมาร่วมอนุโมทนาสาธุสะสมบุญกุศลด้วยกันนะครับ วันละนิดวันละหน่อยนะ อย่างน้อยก็เป็นสมบัติภายในของพี่น้องแล้วก็ของผมด้วยนะครับนะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เต่าทอง ชาแนลด้วยนะครับ สวัสดีครับ